ขอการสวัสดีทุกท่านนะครับไปดูช่อง Fluke Z Mie จากที่ผมได้ลงคลิปประชาสัมพันธ์ไปแล้วก็คือคลิปแรก คือคลิป ผมจะมาทำคลิปหรือเปล่าใช่ไหมครับ ใช่อันนี้ผมคือ EP 2ก็คือก็ EP 2นั่นแหละ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องอะไรนะทุกคน วันนี้ผมจะมาคุยเรื่อง เกมนั่นเองครับหัวข้อเลยครับข้างหัวข้อครับ เรื่องเกม คือ ผมจะมา cast เกมเหมือนเดิมนะทุกคนไอซีรีส์ Stick War หรือซีรีส์ของหนอน ผมก็ยังจะอัดคลิปอยู่ แต่ผมยังไม่อัดตอนนี้คือซีรีส์ใหม่ก็คือ ผมก็จะทำ Minecraft ไปแล้วก็ทำ ROV ในอนาคตเนี่ยผมจะทำเกมอะไรมากขึ้นนะทุกคนในแบบ ต่างๆที่มีเกมมากมาย ผมจะทำ cast เกมมากขึ้น มีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน ก็เป็นเสียงหมาเห่าอ่ะ <laughs> ถ้าได้ยินก็ ไม่ต้องแปลกใจแล้วทุกคน ใช่ ผมจะมาทำซีรีส์ Minecraft แล้วก็ ROV เนี่ยผมค่อยลงนะใช่ผมมี Roblox ด้วยเดี๋ยวผมจะทำลงของ Roblox ด้วยนะทุกคน ใช่เดี๋ยวผมจะลง จะมี3เกมหลักๆที่ผมจะลงคลิปในช่องนี้ ประมาณสัก1ปีหรือ หลายๆปีข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวหลายๆเดือนข้างหน้าเนี่ยผมจะ cast เกมอื่น ตอนนี้คือ ผมมีคอมแต่ยังไม่ได้เชื่อมต่อคอมเดี๋ยวผมจะค่อยจะอัดคลิปในคอมมาทุกคน เดี๋ยวผมจะอัดให้ทุกคนดู จากนี้ผมจะอัดซีรีส์ Minecraft แล้วก็ ROV แล้วก็ของ Roblox กันทุกคนไปก่อน ใช่ ก็ รู้ว่าผมจะอัด3เกมนี้ ผมเรียกว่าผมจะทำคลิปนี้ก่อนที่ผมจะอัดคลิปแล้วทุกคนก็บอกว่า ผมจะอัดคลิปเกมนี้ก่อนหรือผมต้องควรอันนี้ก่อนนะคนผมควรทำคลิปนี้ก่อนที่ผมจะ cast เกมว่าผมจะทำอะไรบ้างอะไรบ้างนะทุกคน สวัสดีครับ ใช่ผม <laughs> เป็นคลิปต่อคือไฟล์มันเสียเนี่ยผมจะพูดอีกครั้งนะทุกคน คือ จากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณผมไม่ได้ลงคลิป Minecraft มา2ปีเดี๋ยวผมจะมาต่อซีรีส์ Minecraft เพิ่มนะทุกคน คือซีรีส์ Minecraft ผมทำค้างไว้ผมก็เลยไม่ทำต่อว่าเป็น EP 2 EP 3ผมจะทำอีกนะซีรีส์ของ Minecraft ผมจะทำเป็น EP ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆกว่าผมจะฆ่ามังกรได้หรืออะไรได้ครับทุกคน ก็ ขอให้รับชมกับซีรีส์ Minecraft นี้นะทุกคน ใช่ อย่าลืมไปดูประชาสัมพันธ์แรกกันนะทุกคน ใช่นะทุกคน อย่าลืมไปดูไฮไลท์ดูอะไรต่างๆด้วยทุกคนว่าตอนนี้มีผู้ติดตาม 19 sub และคนดู 1,700 คนนะทุกคน เป้าหมายก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะ10 sub 50 sub 100 sub 500 sub แล้วก็ 1,000 sub ผมจะเปิด Q&A หรือ 100,000 sub ผมจะเปิดหน้า หรือใช่ผมคลิปช่องผมจะไม่เปิดหน้ากว่าผมจะมีผู้ติดตาม100,000 sub แล้วทุกคน ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะทุกคน ขอรับชมแบบมีความสุข อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่ง ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะทำซีรีส์ใหม่ครับมานะทุกคน ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ